สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับบลูน่ารับหน้าที่สปอยมังงะ ช่องอ้วนน้อยซอย2นะคะ มังงะที่จะนำมาสปอยนี้มีชื่อเรื่องว่าเกาะราคะ ผลงานของซึโมอิฮาระ เล่มนี้เป็นเล่มที่ 8 ค่ะ แต่ก่อนที่จะรับฟังสปอยลูน่าขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอ้วนน้อยซอย2ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ไปฟังสปอยมังงะเรื่องเกาะราคะเล่มที่ 8 กันต่อได้เลยค่ะ ตอนที่ 37 เจ้าหญิงนั่งอยู่บนเก้าอี้พร้อมกับความคิดที่ว่าผู้นำฝ่ายชายจะต้องคิดทำอะไรบางอย่างอยู่แน่นอน แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไร เธอก็จะไม่ให้มันเกิดขึ้น แม้ว่าจะยังหาตัวอิจิโรตะไม่เจอก็ตาม คิดได้แบบนั้นเธอก็เดินออกไปทันที ไม่นานจากนั้นพวกฮารุก็เดินเข้ามา เห็นแบบนั้นซาคาโมโตะก็อดทึ่งกับสิ่งที่เห็นไม่ได้ จึงถามว่ามันคืออะไร และที่นี่คือที่ไหน ฮารุจึงบอกให้นั่งรอ และเป็นเด็กดีก็พอ ว่าแล้วก็นั่งลงบนเก้าอี้ ส่วนซาคาโมโตะก็นั่งลงบนพื้นอย่างว่าง่ายด้านผู้นำได้ถามซายูริว่าเธอจะบอกอะไรเขา ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอรู้ว่ายูมิและเจ้าหญิงอยู่ที่ไหน ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นเขาก็มีท่าทีอยากรู้อย่างเห็นได้ชัด แต่เธอกลับเล่นตัวไม่ยอมบอก เขาจึงจับหน้าอกของเธอเอาไว้และบอกว่าขายข้อมูลออกมา แต่ก่อนที่เขาจะทำแบบนั้น กลับทำให้เธอมีอารมณ์มากขึ้นกว่าเดิม แถมยังรู้สึกตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก เมื่อเห็นท่าทีนั้นของเธอ เขาก็รีบปล่อยมือทันที ก่อนจะบอกให้เธอบอกที่อยู่ของทั้งสองคนนั้นอีกครั้ง ซึ่งท่าทีของเขาทำให้เธอกลัวว่าจะถูกฆ่าด้วยเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ จึงเลือกที่จะยอมบอก โดยในขณะเดียวกันนั้นฮีน่าก็มองดูทั้งสองคนอยู่ จากนั้นก็หันไปถามเรจิว่าเธอสามารถไปเข้าห้องน้ำได้ไหม แต่เขากลับบอกให้เธอนั่งทำธุระตรงนี้ก็ได้ นั่นทำให้เธอกระชากคอเสื้อของเขาขึ้นมาทันทีด้วยความไม่พอใจ ก็จะถามอีกว่าเธอไปห้องน้ำได้ไหม จนผู้ชายอีกคนบอกว่าพวกเขาไม่ได้ต้องการทำสงครามกับผู้หญิง ดังนั้นควรจะปล่อยเธอไป พอได้ยินแบบนั้นเธอก็ปล่อยมือจากเรจิแล้วเดินออกไปทันทีฮีนากลับมาที่บ้านแล้วโทรหายูมิเพื่อบอกให้รีบหนี เพราะตอนนี้พวกผู้ชายกำลังตามล่าเขาอยู่ ดังนั้นเธอควรทิ้งเขาไว้แล้วรีบหนีไป เพราะนั่นจะทำให้ผู้ชายสงบลง แต่ยูมิกลับบอกว่าเธอทำไม่ได้ และอีกอย่างพวกเธอก็กำลังโดนหลอก เพราะตั้งแต่แรกชีวิตพวกเธอก็เป็นเรื่องโกหกอยู่แล้ว ถูกหลอกจากโลกใบนี้และต้นไม้ต้องสาป แม้ฮีน่าจะบอกว่าอิจิโรตะหลอกพวกเธอ แต่พวกเธอก็เป็นฝ่ายสมรู้ร่วมคิดมาตลอด แต่ถึงยังไงก็ต้องขอบคุณที่โทรมาบอกให้เธอรู้ ว่าแล้วก็วางสายไป ซึ่งเธอก็ยังบอกอีกว่าเธอเบื่อชีวิตแล้ว ดังนั้นการจบลงแบบนี้น่าจะเหมาะสมที่สุด ตอนนี้เธอก็แค่ตามหาอาวุธที่อยู่ในเกสต์เฮาส์แห่งนี้เท่านั้น ตอนที่ 38 ยูมิยิงผู้ชายสองคนที่เข้ามาในเกสต์เฮาส์อย่างไม่มีความปราณี แม้พวกเขาจะขอร้องแล้วก็ตาม ผู้ชายคนสุดท้ายเห็นท่าไม่ดีจึงวิ่งหนีออกไป ซึ่งพอเห็นแบบนั้นเธอก็คิดว่าน่าจะคลี่คลายสถานการณ์ไปได้สักพักจนกว่าผู้ชายจะเรียกคนมาเพิ่ม ด้านชายที่รอดไปได้ก็ไปแจ้งกับผู้นำ ซึ่งผู้นำไม่ค่อยอยากจะเชื่อว่ายูมิจะทำอย่างนั้น เพราะที่ผ่านมาเธอเป็นฝ่ายเจรจาที่ประนีประนอมมากที่สุด ในตอนที่เจ้าหญิงมีพฤติกรรมแบบนี้ แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นสถานการณ์ก็ต้องเปลี่ยนไป เขาจึงบอกทุกคนว่าถ้าเรื่องมันเป็นแบบนี้ทางออกก็ยิ่งง่ายขึ้นไปอีก ยูมิกลับเข้าไปหาอิจิโรตะ ซึ่งเขาได้ถามว่าเธอไปไหนมา เธอจึงบอกไปว่าเพียงแค่จัดการแมลงเท่านั้น เขาจึงถามอีกว่าทำไมถึงมีเสียงปืนดังขึ้น เธอขึ้นไปนั่งคร่อมเขาเอาไว้แล้วบอกว่า เธอแค่รู้สึกอยากปกป้องสิ่งมีค่าบางอย่าง จากนั้นเธอก็บอกกับเขาว่าจริงๆแล้วเธอกำลังหนีจากกลุ่มผู้ชาย และบางทีเธออาจถูกขับไล่ออกจากโลกนี้ แต่ตอนนี้ก็เป็นแค่เรื่องเล็กน้อย เขาถามอีกว่าทำไมเธอถึงสู้ เธอจึงบอกว่าตลอดชีวิตที่ยาวนานของเธอ เขาเป็นสมบัติชิ้นเดียวที่เธอไม่ต้องการให้ใครมี แม้เธอจะแน่ใจว่าเขาไม่มีทางอยู่กับเธอ ว่าแล้วก็ถอดกุญแจมือให้เขา ซึ่งเขาก็บอกว่าเขารู้สึกว่ามันเป็นความผิดของเขา เขาจึงบอกว่าอย่ากังวลเรื่องนั้น แต่ถ้าเขารู้สึกไม่สบายใจ ก็แค่ทำให้เธอพอใจก็พอ ว่าแล้วก็จับมือเขามาถอดเสื้อผ้าตัวเองออก หลังจากกิจกรรมบนเตียงจบลง ยูมิก็นอนคิดถึงเรื่องเมื่อสมัยก่อน ในตอนที่โอนิตะเข้าโจมตีหมู่บ้าน มีผู้คนมากมายต้องตายไป และผู้หญิงก็ถูกทำให้เสื่อมเสีย ในตอนนั้นอิจิโรตะได้ถามว่าทุกคนต้องการอะไร ซึ่งพวกผู้ชายขอให้ร่างกายของพวกเขาได้รับการรักษา ส่วนพวกผู้หญิงขอให้พวกเธอทิ้งร่างกายเก่าๆไป จนกลายมาเป็นสัตว์ประหลาดที่อาศัยอยู่ตลอดไปในร่างกายที่ต้องซ่อมแซม กับสัตว์ประหลาดที่อาศัยอยู่ตลอดไปโดยสลับร่างกาย และเธอก็ไม่รู้ว่าสัตว์ประหลาดสองกลุ่มที่อิจิโรตะสร้างขึ้น มีชะตากรรมแบบไหนกันแน่ แต่เธอก็เชื่อว่าถ้าพังมันลงก็คงไม่เป็นไร เพราะยังไงสัตว์ประหลาดก็ไม่ควรมีชีวิตอยู่ คิดได้แบบนั้น เธอก็ลุกจากเตียงแล้วออกไปกินน้ำ ระหว่างนั้นเขาก็ถามเธอว่าไม่ต้องใส่กุญแจมือแล้วใช่ไหม ซึ่งเธอก็ตอบว่าใช่ จากนั้นเขาก็เอาแต่คิดว่าสมบัติของเขาคืออะไร และในตอนนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง จึงใส่เสื้อคลุมแล้วเดินออกไปดู ซึ่งยูมิก็ถามว่ามีอะไรหรือเปล่า เขาจึงบอกว่ามีเรื่องน่าสนใจเกิดขึ้น ซึ่งสิ่งที่เขาเห็นก็คือบรรดาผู้หญิงร่างเปลือยที่ถูกมัดเอาไว้ โดยมีผู้ชายถืออาวุธยืนคุมอยู่ด้านหลัง แน่นอนว่าเจ้าหญิงที่อยู่ในป่าก็ได้เห็นภาพนั้นเช่นเดียวกัน ส่วนฮารุที่อยู่ในยานอวกาศก็ได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด และมันก็ทำให้เธอตกใจมาก ตอนที่ 39 พวกผู้ชายให้ผู้หญิงเป็นแนวกั้นโดยมีเรจิตะโกนบอกให้ยูมิยอมวางอาวุธลง แต่เธอกลับบอกให้พวกผู้ชายเป็นฝ่ายวางอาวุธและออกไปจากเกาะ แน่นอนว่าเขาก็ไม่ยอมเช่นเดียวกันพอเป็นแบบนั้นเธอก็ยิงปืนลงไปทันที และกระสุนนั่นก็ไปโดนผู้หญิงคนหนึ่ง เห็นแบบนั้นบรรดาผู้หญิงก็บอกให้เธอหยุดยิง แต่เธอก็บอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้ จากนั้นผู้ชายก็ดันให้ซายูริขยับไปข้างหน้า ซึ่งเธอไม่อยากทำมันเลยเพราะกลัวเจ็บ แต่ก็ต้องทำอยู่ดี และในตอนนั้นเองยูมิก็ถามเธอว่าเธอได้บอกที่อยู่ให้กับคนอื่นรู้หรือเปล่าแต่เธอก็บอกว่าไม่ได้บอกแต่พูดยังไม่จบกระสุนก็ฝังเข้าที่หัวไหล่ของเธอนั่นทำให้เธอไม่พอใจมากจึงตะโกนขึ้นไปว่าทำไมไม่ยิงเข้าที่หัวของเธอซึ่งยูมิก็โผล่ออกมาแต่แทนที่จะยิงเธอกลับเลือกที่จะยิงคนอื่นแทนและยังบอกอีกว่าตอนนี้มีกระสุนไม่พอดังนั้นเธอต้องรอจนกว่าจะหาได้ในขณะเดียวกันผู้นำฝ่ายชายก็ได้ประเมินสถานการณ์และรู้ว่ายูมิเป็นคนเดียวที่ออกมาตอบโต้คำถามต่อมาก็คืออิจิโรตะทำอะไรอยู่และเพราะเห็นว่าการทำแบบนี้พวกเขาไม่ได้อะไรเลยจึงสั่งให้ยิงทันทีพอเห็นแบบนั้นยูมิก็คิดว่าการโจมตีพวกนั้นจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆและมันน่าอิจฉาที่พวกเขามีกระสุนมากพอเธอหันกลับมาแล้วเห็นว่าอิจิโรตะยังอยู่ที่เดิมเขาถามเธอว่ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าซึ่งเธอก็บอกให้เขานั่งเฉยๆก็พอว่าแล้วก็เข้าไปจูบเขาซึ่งหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าจะไปหาเครื่องดื่มมาให้เธอเธอจึงบอกว่ามีเครื่องดื่มมากมายสะสมอยู่ในห้องใต้ดินได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบออกไปทันทีโดยระหว่างทางก็คิดว่ามนุษย์เป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะผู้หญิงและผู้ชายต่างก็สู้เพื่อปกป้องสิ่งที่ตัวเองรักคำถามต่อมาอะไรคือสิ่งสำคัญสำหรับเขาและในตอนนั้นเองเขาก็เดินมาถึงชั้นล่างซึ่งสิ่งที่เขาเห็นคือผู้ชายสองคนกำลังราดน้ำมันไปบนพื้นพลางปรึกษากันว่าทำแบบนี้จะดีจริงใช่ไหมเพราะจะทำให้ยูมิตายไปด้วยเรจิจึงบอกว่ามันเป็นคำสั่งของผู้นำยิ่งไปกว่านั้นตายได้ก็ผลิตขึ้นมาใหม่ได้เช่นกันนั่นคือสิ่งที่ผู้หญิงบนเกาะนี้เป็นได้ยินแบบนั้นอิจิโรตะก็ยิ้มออกมาพร้อมกับความคิดที่ว่านี่คือผู้คน ตอนที่ 40 ยูมินั่งหลบอยู่หลังกำแพงพร้อมกับความคิดที่ว่ากระสุนที่ถูกยิงออกมาพวกนั้นช่างสิ้นเปลืองจากนั้นเธอก็มองหาอิจิโรตะเพราะไม่เห็นเขามาสักทีสุดท้ายก็ตัดสินใจจะออกไปตามหาแต่ในขณะเดียวกันอิจิโรตะกำลังมองผู้ชายสองคนทำภารกิจของพวกเขาพร้อมกับความคิดที่ว่ามนุษย์ช่างน่าหลงไหลเพราะนอกจากจะปกป้องสิ่งที่รักแล้วยังสามารถทำลายสิ่งที่ไม่เห็นค่าได้อีกด้วยคิดได้แบบนั้นเขาก็ยิ้มออกมาเพราะเขาคิดขึ้นมาได้ว่าเขาจะปฏิบัติกับมนุษย์เหมือนกับเป็นสิ่งมีค่าของเขานั่นเพราะเขาเชื่อว่าถ้าเขาสร้างมนุษย์ขึ้นมาสักวันเขาอาจเป็นมนุษย์ได้แต่เขาก็นึกขึ้นได้ว่าเขาเป็นมนุษย์แล้วคิดได้แบบนั้นเขาก็เดินออกไปหาผู้ชายสองคนนั้นซึ่งพอเห็นเขาเรจิก็รู้ทันทีว่าเขาเป็นใครนั่นทำให้เพื่อนอีกคนเข้าไปจับเขาไว้พร้อมกับบอกให้เรจิฆ่าเขาเพราะผู้นำมีความแค้นกับเขาอยู่มากได้ยินแบบนั้นเรจิก็ต่อยเขาทันทีทำให้เขาล้มลงไปกับพื้นก่อนจะบอกให้เพื่อนลากเขาขึ้นมาอีกครั้งและในตอนนั้นเองยูมิก็เข้ามาเห็นพอดีเธอจึงกระโดดเข้ามาขวางพร้อมกับบอกให้ปล่อยเขาไปแต่เรจิและเพื่อนก็ลากเขาเข้าไปซ่อนก่อนซึ่งเรจิคิดจะยิงโต้ตอบแต่เพื่อนของเขาก็ห้ามไว้เพราะที่นี่มีน้ำมันเต็มไปหมดระหว่างที่ทั้งสองหลบและระวังตัวกันอยู่นั้นยูมิก็คิดขึ้นได้ว่านี่คือเหตุผลที่พวกผู้ชายกระหน่ำยิงนั่นก็เพราะจะส่งคนเข้ามาเผาบ้านโดยไม่สนใจว่าเธอก็อยู่ที่นี่ด้วยนั่นทำให้ความโกรธของเธอมีมากขึ้นสุดท้ายจึงตัดสินใจเข้าโจมตีเพราะไม่อย่างนั้นอิจิโรตะก็จะถูกพาตัวไป คิดได้แบบนั้นเธอก็เข้าจู่โจมเรจิจากทางด้านหน้าซึ่งจังหวะของเธอมันก็พอดีจนทำให้เธอถึงตัวเขาได้ในพริบตาเธอจ่อปลายกระบอกปืนใส่ปากของเขาแล้วยิงออกไปอย่างไม่ลังเลตอนนั้นจึงเหลือศัตรูเพียงคนเดียวเท่านั้นแต่พอลั่นไกอีกครั้งเธอก็พบว่ากระสุนหมดแต่เพราะความไม่ยอมแพ้ของเธอจึงพุ่งเข้าใส่ชายคนนั้นและบอกให้อิจิโรตะรีบหนีออกไปแต่เพราะความแข็งแกร่งของเธอไม่อาจสู้ผู้ชายได้เธอจะถูกผลักไปกระแทกกับกำแพงก่อนที่ชายคนนั้นจะต่อว่าที่เธอทำทุกอย่างเพราะผู้ชายอย่างอิจิโรตะคนเดียวและเพราะแบบนั้นเขาจึงจะฆ่าอิจิโรตะก่อนว่าแล้วก็หยิบปืนของเรจิขึ้นมาแล้วเล็งไปที่อิจิโรตะจังหวะที่เขาลั่นไกยูมิก็เอาตัวมาขวางเอาไว้ทำให้เธอกลายเป็นคนที่ถูกยิงแต่ถึงแบบนั้นเขาก็ยิงซ้ำๆจนกระสุนไปโดนไหล่ของอิจิโรตะบ้างซึ่งในตอนนั้นเองเธอก็ได้บอกให้อิจิโรตะหนีไปก่อนจะหมดสติเห็นแบบนั้นผู้ชายคนนั้นก็เข้ามายันร่างของเธอออกเพราะยังไงมันก็เป็นเพียงเปลือกเท่านั้นและสุดท้ายวิญญาณก็กลับไปที่ต้นไม้ต้องสาปอยู่ดีจากนั้นก็หันไปบอกให้อิจิโรตะลุกขึ้นซึ่งเขาก็ยอมทำตามแต่หลังจากนั้นเขาก็พูดขึ้นว่าทำไมเขาถึงรู้สึกเจ็บไปทั้งหัวขนาดนี้และบอกว่ามันน่าแปลกที่มนุษย์เปราะบางและอ่อนแอขนาดนี้ซึ่งนั่นไม่ใช่โลกที่เขาต้องการและเขาก็จะต้องกลับมาอีกได้ยินแบบนั้นผู้ชายที่เหลือก็ถามว่าเขากำลังพูดอะไรซึ่งเขาก็บอกว่านั่นคือสิ่งที่เขาจะทำพูดจบร่างนั้นก็ก้มหน้าลงไปพักหนึ่งก่อนจะเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้งด้วยความตกใจร่างของยูมิก็ร้องออกมาด้วยความตกใจและนั่นทำให้เขาถูกด้ามปืนทุบอย่างแรงด้วยฝีมือของผู้ชายคนนั้นก่อนจะลากเขาออกไปข้างนอกโดยระหว่างนั้นเขาก็เอาแต่ตั้งคำถามว่าทำไมอิจิโรตะต้องออกไปตอนนี้จนทำให้เขาที่เป็นผู้บริสุทธิ์ต้องรับกรรมแทนและที่เขาถามแบบนั้นเพราะตอนนี้เขาไม่ได้ถูกความทรงจำควบคุมอีกต่อไปแล้วแต่เป็นตัวเขาเองที่จำเรื่องทุกอย่างได้ ตอนที่ 41 อิจิโรตะถูกจับมัดไว้บนกองฟืนขนาดใหญ่ระหว่างนั้นเขาก็เอาแต่คิดว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้แม้ในตอนที่อยู่ภายใต้การควบคุมเขาจะรับรู้ถึงความรู้สึกทุกอย่างที่พวกควบคุมรู้สึกแต่เขาก็ไม่ได้เลือกการกระทำเหล่านั้นเขาไม่ได้เลือกที่จะกระตุ้นความรู้สึกของผู้คนเลยแต่ถึงแบบนั้นเขากลับเพลิดเพลินไปกับมันและนั่นเป็นเหตุผลที่เขาต้องได้รับการลงโทษบางทีเขาอาจจะตายอยู่ที่นี่เพราะเขาไม่มีประโยชน์และไร้ค่าและจากสิ่งที่เขาเห็นอยู่นี้ทุกคนดูสนุกกันมากคิดได้แบบนั้นเขาก็ยิ้มออกมาและในตอนนั้นเองผู้นำก็ประกาศว่าเขาจะลงมือแล้วแต่ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่เจ้าหญิงเข้ามาขวางเอาไว้พร้อมกับบอกให้ปล่อยอิจิโรตะไปเขาจึงถามว่าเธอขอเรื่องนั้นไปเพื่ออะไรแต่เธอไม่ตอบแล้วก็วิ่งเข้าไปหาอิจิโรตะพร้อมกับบอกว่าเธอจะช่วยเขาออกมาเองระหว่างนั้นก็กำลังคิดว่าจะทำยังไงจึงจะสามารถหยุดคนเหล่านี้ได้เดิมทีกลุ่มผู้ชายมักจะเห็นภาพการต่อสู้ในอดีตตื่นเต้นกับการเห็นคนถูกฆ่าต่อหน้าต่อตาใบหน้าของพวกเขา ดูเหมือนสัตว์ที่สูญเสียการควบคุมและเพื่อหยุดพวกเธอเธอจำเป็นต้องดึงพวกเขากลับสู่ความเป็นจริงในชั่วพริบตาส่วนกลุ่มผู้หญิงแม้ไม่ได้คิดแบบเดียวกับผู้ชายแต่ก็มีหลายคนที่ไม่ชอบเธอและเธอก็เป็นเพียงตั๋วสู่การเข้าถึงต้นไม้ต้องสาปเท่านั้นและเพราะแบบนั้นการลงมือครั้งนี้จะต้องระมัดระวังคิดได้แบบนั้นเธอก็เดินเข้าไปก่อนจะกางแขนทั้งสองข้างออกพร้อมก็บอกว่าสิ่งที่พวกเขาต้องการคืออิจิโรตะแต่พวกเขาลืมไปแล้วหรือว่าเธออยู่เคียงข้างอิจิโรตะมาเสมอนั่นหมายความว่าถ้าอิจิโรตะผิดเธอเองก็ผิดด้วยดังนั้นถ้าจะลงโทษเขาก็ต้องลงโทษเธอด้วยพอได้ยินแบบนั้นผู้นำฝ่ายชายก็บอกว่าเขาจะทำตามที่เธอบอกหลังจากนั้นเธอก็นั่งลงแล้วบอกว่าถ้าเธอตายยานอวกาศหรือที่พวกเขาเรียกว่าเรือก็จะไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปคำพูดของเธอทำให้ทุกคนที่ได้ยินตกใจแต่ผู้นำกลับบอกว่าเขาจะไม่ยอมโดนหลอกด้วยเรื่องแบบนี้ซึ่งเธอก็ยิ้มออกมาและบอกว่าก็คอยดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจากนั้นก็จ้องตาเขาพร้อมกับคิดว่าเขาจะทำยังไงต่อไปแน่นอนว่าเธอไม่ได้ปิดผนึกเรืออย่างที่ขู่เอาไว้แต่เพราะมีเพียงแค่เธอมาฮาและอิจิโรตะเท่านั้นที่รู้เกี่ยวกับเรือมากกว่าใครและก็มีแค่3คนเท่านั้นที่พวกเขารู้หลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มปรึกษากันว่าควรจะไปตรวจสอบที่เรือก่อนเพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่เจ้าหญิงพูดเป็นเรื่องโกหกซึ่งผู้นำก็ยอมตกลงว่าจะตรวจสอบก่อนค่อยมาเผาเจ้าหญิงแต่ในกรณีของอิจิโรตะไม่เหมือนกันเพราะถ้าปล่อยเขาเอาไว้แบบนี้โศกนาฏกรรมจะเกิดขึ้นอีกครั้งเจ้าหญิงคิดไว้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้เธอจึงเดินเข้าไปกอดอิจิโรตะไว้พร้อมกับบอกว่าเธอจะไม่ไปจากที่นี่และถ้าพวกเขาจะเผาอิจิโรตะเธอก็จะแบ่งปันชะตาไปด้วยแน่นอนว่ากลุ่มผู้ชายก็จะไม่สามารถกลับสู่หมู่บ้านใต้ดินได้และจะต้องสลายไปในความลืมเลือนเช่นเดียวกับมนุษย์คนอื่นๆแต่แม้เธอจะพูดแบบนั้นผู้นำก็ยังบอกว่าตั้งแต่ที่มันถูกสร้างขึ้นมาโดยสัตว์ประหลาดอย่างอิจิโรตะก็ล้วนถูกเจ้าหญิงไล่ล่านั่นทำให้เขาเศร้าเล็กน้อยถ้าเรื่องทุกอย่างจะต้องจบลง ตอนที่ 42 ฮารุนั่งอยู่บนเก้าอี้และเชื่อมต่ออุปกรณ์บางอย่างโดยระหว่างนั้นโมโนะและซาคาโมโตะต่างก็สงสัยว่าเธอกำลังทำอะไรแต่ในตอนนั้นเองยานลำนี้ก็ได้รับการเข้าสู่ระบบและนั่นทำให้โมโนะคิดว่าเดิมทีแล้วยานนี้ก็มีแค่บรรพบุรุษบางคนที่สามารถเข้าสู่ระบบได้ซึ่งคนตกต่ำอย่างฮารุไม่ควรทำได้นั่นทำให้เธอสงสัยว่าคนที่รับร่างของฮารุมาต้องเป็นเทพธิดาแห่งความเมตตาอย่างแท้จริงแต่เทพธิดานั้นก็ถูกตระกูลยูกิที่รุกรานเกาะฆ่าไปแล้วหรืออย่างน้อยก็ในความคิดของเธอเองในขณะเดียวกันฮารุที่อยู่ในโลกเสมือนก็บอกว่าจะต้องรีบแล้วเพราะตัวควบคุมกำลังวิ่งเล่นอย่างบ้าคลั่งดังนั้นเธอต้องรีบพาผู้ควบคุมร่างของทาโร่กลับมาแต่ในตอนนั้นเองอิจิโรตะก็ปรากฏตรงหน้าเธอก็จะถามว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่มาฮาก่อนจะทักเรื่องที่ใส่ชุดประหลาดซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ถือวิสาสะเปลี่ยนชุดให้เธอพร้อมก็บอกว่าดูดีกว่าเดิมมากเขาสร้างปืนขึ้นมาหนึ่งกระบอกพร้อมกับเล่าให้เธอฟังว่ามนุษย์เป็นสิ่งที่น่าหลงใหลแต่ก็น่ากลัวไปพร้อมกันเพราะแบบนั้นเขาจึงล้มเหลวเธอจึงถามว่าเขาล้มเหลวเรื่องอะไร ซึ่งเขาก็เล่าว่ามีผู้ชายกลุ่มหนึ่งที่จะฆ่าร่างที่เขาใช้เขาจึงกลับมาหลบที่นี่ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นเธอก็เดาว่าน่าจะเป็นร่างของทาโร่เธอจึงรีบกลับไปซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ทิ้งตัวลงนอนพร้อมกับบอกว่ามันคงดีกว่าถ้าเขาใช้ชีวิตเงียบๆแบบนี้เหมือนแต่ก่อนด้านผู้นำกำลังบอกเจ้าหญิงว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่เธอกำลังทำนั่นคือเธอกำลังหาทางช่วยอิจิโรตะอยู่ในตอนนี้เพียงเพราะเธอต้องการชดใช้ในตอนที่เธอฆ่าอิจิโรตะเมื่อครั้งก่อนแต่เขาจะไม่ยอมเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อีกได้ยินแบบนั้นอิจิโรตะก็รู้เพิ่มอีกเรื่องว่าคนที่ฆ่าเขาคือเจ้าหญิงผู้นำยังบอกอีกว่าแต่ถ้าเธอไม่ฆ่าอิจิโรตะในวันนั้นเขาก็คงจะลงมือเองเพราะเขาจะไม่ยอมให้คนที่พยายามทำลายโลกเพียงเพื่อช่วยคนรักต้องมีชีวิตอยู่อิจิโรตะทวนคำพูดนั่นอีกครั้งเพราะไม่อยากจะเชื่อซึ่งผู้นำก็บอกว่านั่นคือเรื่องจริงอิจิโรตะพยายามเสียสละโลกเพื่อเรือบินลำนั้นนั่นก็เพื่อช่วยเทพธิดาแห่งความเมตตาที่ได้รับบาดเจ็บเพราะตระกูลยูกิย้อนกลับไปในตอนนั้นทาเคโซรับหน้าที่ในการสั่งการทหารฝ่ายชายโดยมีอิจิโรตะคอยรักษาและซ่อมแซมร่างกายให้ซึ่งก่อนที่จะออกไปต่อสู้มาฮาก็เข้ามาขอให้ทุกคนทำให้ดีที่สุดซึ่งทาเคโซก็บอกว่าไม่ต้องกังวลคนสารเลวพวกนั้นด้วยวิธีการของพวกเขาดังนั้นเธอสามารถอยู่ที่นี่ได้อย่างผ่อนคลายว่าแล้วพวกเขาก็วิ่งออกจากประตูเมืองไปแต่ก่อนที่ประตูจะปิดลงธนูดอกหนึ่งก็ปักเข้าที่กลางอกของมาฮาจนเธอล้มลงไป7วันต่อจากนั้นชาวเกาะเริ่มบาดเจ็บกันมากขึ้นจนสูญเสียกำลังพลไปนั่นเพราะอิจิโรตะเอาแต่ขังตัวเองอยู่ในห้องกับมาฮาเพื่อหาทางรักษาเธอสถานการณ์เริ่มแย่ลงเรื่อยๆจนมิซาเอะทนต่อไปไม่ไหวเธอจึงตัดสินใจจะเข้าไปเรียกเขาออกมาเพื่อซ่อมแซมกลุ่มผู้ชายและไม่อยากให้เขาหวั่นไหวเพียงเพราะอาการบาดเจ็บของมาฮา เมื่อตัดสินใจได้แบบนั้นเธอก็เปิดประตูเข้าไปพร้อมกับทาเคชิและถามอิจิโรตะว่ามาฮาเป็นยังไงบ้างเขาจึงหันมาบอกว่าเขาคิดค้นวิธีที่จะช่วยได้แล้วแต่ใบหน้าเขากลับโทรมอย่างเห็นได้ชัดแต่ถึงแบบนั้นมิซาเอะก็บอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นเธออยากให้เขาออกไปช่วยคนข้างนอกหน่อยแต่ยังพูดไม่ทันจบเขาก็พูดว่าร่างกายของมาฮาไม่เหมือนกับมนุษย์ทั่วไปเพราะส่วนใหญ่เป็นเครื่องจักรและถ้ามีส่วนไหนเสียหายอุปกรณ์ทั้งหมดในห้องก็ไม่อาจช่วยได้ดังนั้นเขาจึงต้องพาเธอลงไปที่ที่สามารถรักษาเธอได้แต่เรือลำนี้ก็มีเชื้อเพลิงไม่พอที่จะหนีจากแรงโน้มถ่วงของโลกใบนี้ได้ซึ่งถ้าจะดูดพลังจากโลกก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อย400ปีแต่เขาก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงมันถึงจะสั้นลงนั่นคือการทำให้พื้นที่โดยรอบกลวงเป็นพื้นที่ว่างซึ่งความสามารถของเรือลำนี้ทำได้โดยง่ายได้ยินแบบนั้นมิซาเอะจึงถามว่าถ้าเป็นพื้นที่ว่างแล้วจะเกิดอะไรขึ้นผู้คนจะไม่มีชีวิตรอดใช่ไหมเพราะมาฮาเคยบอกว่ามนุษย์ไม่สามารถอยู่ในสภาวะสูญญากาศได้ซึ่งเขาก็บอกว่ามันเป็นแบบนั้นแต่คนโดยรอบก็มีแค่ศัตรูเพราะคนบนเกาะล้วนตายหมดแล้วจึงไม่น่ามีปัญหาอะไรเธอจึงบอกว่าไม่ใช่แค่บนเกาะเท่านั้นแต่ยังมีผู้คนมากมายอาศัยอยู่นอกเหนือจากเกาะแห่งนี้แต่เขากลับบอกว่าเขาสนใจมาฮามากกว่าคนเหล่านั้นว่าแล้วก็เดินไปที่เตียงของมาฮาทาเคชิเห็นว่ามิซาเอะดูอ่อนแรงจึงเข้าไปประคองซึ่งเธอก็ได้ถามอิจิโรตะว่าเขาหมายความแบบที่พูดจริงใช่ไหม เขาจึงบอกเธอว่าไม่ว่ายังไงเขาต้องการหาทางช่วยมาหาให้ได้ ก่อนหน้านี้เขาได้รักษาเธอแบบปกติไปแล้ว แต่มันไม่ได้ผล ดังนั้นจึงเหลือแค่ทางเดียว คือต้องทำให้เรือบินลำนี้บินอีกครั้งให้ได้ และช่วยให้เธอได้รับอิสระอีกครั้ง และเรื่องราวของเกาะราคะเล่มที่ 8 ก็จบลงเพียงเท่านี้ เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาแลกเปลี่ยนให้พวกเราทีมงานได้อ่านความคิดของเพื่อนๆกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ลูน่าคงต้องขอลาไปก่อน โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเกาะราคะเล่มที่ 9 ซึ่งเป็นตอนจบได้ในคลิปหน้านะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดูสปอยมังงะสยองขวัญ และต้องการเนื้อหาที่โหดจริงจัง ขอเชิญทุกคนเข้าสู่โลกของอ้วนน้อยซอย 2 สมาชิกทุกคนจะได้รับอิโมจิสุด Exclusive และสิทธิในการรับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร รับชมวิดีโอที่มีเนื้อหารุนแรงแบบไม่ตัดไม่เซ็นเซอร์ สิทธิในการเลือกบทมังงะที่อยากดูได้ในแต่ละเดือน และที่พิเศษไปกว่านั้นสำหรับสมาชิกระดับสูงสุด รับไปเลยไฟล์มังงะต้นฉบับที่ใช้ในการสปอย เสิร์ฟตรงถึงมือคุณจากประเทศญี่ปุ่น เลือกระดับความคลั่งมังงะในตัวคุณ แล้วกดสมัครสมาชิกเลย จะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน